เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในช่องทีนะครับนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะ อยู่ในดีสายฟรีสู่เทพ EP ที่ ยี่สิบสาม นะครับผมโอ้โห มาถึง EP ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมวันนี้ผมจะไม่ได้มาอะไรเลยครับผมผมจะมาสอนหาขนนกในเกม LINE Rangers นะครับผมก็ จากที่ผมเนี่ยได้ศึกษาได้ค้นคว้านะครับผมว่าเกมเนี่ยมันหาได้ตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยววันเนี้ย ผมจะมา trick ให้ทุกคนดูแล้วกัน แล้วก็เป็น EP ยี่สิบสาม ไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยครับผมอันนี้เลยจุดแลกเปลี่ยนนะครับผมก็คือเห็นไหม หนึ่งขนนกหนึ่งหนึ่งเอ่อผักฉลองครบรอบ สิบเอ็ดจุดห้า ปีได้ห้าขน แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบผักก็จะได้อีกร้อยขน โอ้โหโคตรฟูนะเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเดือนเนี้ยใครที่เล่นเดือนเนี้ยคือฟูมากนะครับผมสำหรับขนนกนะครับผมบอกเลยว่าเฟี้ยว อย่างที่สองเนี่ยก็เป็นห้องทดลองก็คืออันนี้ครับผมห้องทดลองลับนะครับ ซึ่ง นี่ไปที่เพชรนะครับผมเห็นปะคือผมมองว่าแค่แบบเราเล่นหมุนอันเนี้ยเราสามารถฟาร์มใน stage พิเศษได้ทั้งหมดเลยผมว่านะเออน่าถึงอยู่นะครับผม ก็ดูดิโอ้โหถ้าสุ่มได้การดีๆเนี่ยคือขนนกหมดเลยนะทุกคนนะแล้วเราเล่นอ่ะโอ้โหเหมาเนี่ยโอ้โหแปดสิบนะครับผม ฟูฟูอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี เรานะครับผมมารีทุกวันนะคือมันจะรีประมาณตีสี่นะครับผมทุกทุกตีสี่นะมันจะรีนะครับผมเออ อ่ะส่วน stage พิเศษเนี่ยอย่างที่สามเลยนะครับผมในเดือนนี้เลยกันยายนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของดาวเคราะห์ฉลองครบรอบ สิบเอ็ดจุดห้า ปีเกม LINE Rangers นะครับผมก็ด่านที่หก เห็นไหมนี่นะครับผมอันนี้คือไฮไลท์เลยนะทุกคนนะเฉพาะเดือนนี้นะครับผมทุกคนนี่เห็นไหมคือด่านสองอีกด่านด่านสองด่านสี่ด่านหกครับผมจะเป็นขนนกนะส่วนด่านหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยจะเป็นตังนะครับผมแต่ผมมองว่า เราเล่นขนนกก็พอแล้วนะครับผมก็อ่ะ เราก็ใช้ทีม พี ร้อยนะครับผมก็มันจะได้เบิ้ลนะสามเท่านะครับผมทุกคนบอกเลยว่า โคตรฟูใครที่ยังไม่ทำทีม พี ร้อยเนี่ยไปดูคลิปช่องผมได้นะหลังๆที่สอนทำ พี ร้อยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ฟูนะครับเออเล่นฟูแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเด้งคูณสองยังไงคูณสองคูณสามยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู แต่คือ ไอ ดี ผมเนี่ย ไอ ดี เนี่ย มันไม่ใช่ พี ร้อยแบบเป๊ะๆนะครับ พี ร้อยแค่ทีมเดียวนะครับผมก็คือ พี ห้าร้อยเอออีกชุดหนึ่ง พี ห้าร้อยแต่อีกทีมนึงเนี่ยเนี่ยทีมเนี่ยผมใช้บาวล็อกแบกนะครับผมท่านผู้ชมก็โอกาสได้เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าได้สอง สามเด้งหรือเปล่า อ่าโอเคมาครับผม แล้วกดอ่ะปุ๊บหนึ่งเด้งอ่ะปุ๊บอ่าเห็นไหมสามเด้งเท่ากับว่าเราเล่นหนึ่งตาเราได้ของสามชิ้นนะครับผมก็ถือว่า ถ้าเราเล่นขนนกเนี่ยเราก็จะได้สามชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วมันก็สุ่มสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับผมทุกคนคือบางคนเนี่ยได้แบบสองเด้งอ่ะหนึ่งร้อยสองเด้งเลยก็คือตาเดียวอ่ะได้ขนนกสะสั่งสองสามร้อยก็มีนะครับผมแบบเล่นตาเดียวนะโคตรเฟี้ยวนะครับผมสำหรับทีม พี ร้อยของเรานะครับผมก็ใครที่แบบเออมีทริคหาขนนกแบบดีๆอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยความรู้มันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมก็ นะนั่นแหละนะครับประมาณนี้แหละที่ผมได้หาขนนกนะส่วนอ่ะ อี พี ยี่สิบสามแล้วใช่ไหม ตอนนี้เนี่ย วัตถุดิบเนี่ยผมมาถึงโหก็ถือว่าฟูอยู่นะครับผมตัวกาชาเนี่ยสองร้อยหกสิบเอ็ดใบนะครับผมน่าจะได้สามร้อยอยู่เดือนหน้านะครับผมก็รอรันโคลาโบเลยนะครับ ก็ เออนั่นแหละรอเปิดโคลาโบอย่างเดียวนะครับก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งเนี่ยผมแลกให้ดูแล้วกันนะดูทุกคนนะปุ๊บโหคือยี่สิบอะได้หนึ่งร้อยอะทุกคนคิดดูแล้วผมมีแบบผมมีก็เยอะอยู่นะเออ ก็น่าจะได้หมื่นสองอยู่นะครับอืม โหทีละร้อยทีละร้อยอะ น่าได้ห้าหกร้อยอยู่เมื่อกี้โหหมื่นสองห้าร้อยนะครับก็โอ้เยอะนะครับผมทุกคนเห็นปะคือเดือนเนี่ยมันคือมันมันจุดเติบโตมากเนี่ยผมสำหรับเดือนนี้ใครที่แบบเริ่มเล่นนะก็เริ่มเล่นตอนนี้น่ายังทันอยู่นะทุกคนนะก็รับจากเออที่เขาแจกมาเรื่อยๆนะครับผมก็น่าจะแลกได้หมดอยู่หรือเปล่านะครับผมอาจจะต้องรอดูแต่อย่างน้อยเนี่ยเอาเกียร์เอารูบี้มาก่อนก็ได้กบเก้าดาวอย่างเงี้ยนะครับเออเอามาก่อนนะครับทุกคนใครที่เล่นใหม่นะเออประมาณนี้นะครับผมก็ อี พี ยี่สิบสามเนี่ยสอนล้วนๆนะครับผมหาหาทริคนะครับให้ทุกคนได้เอ่อ ได้ไปถึง L นะครับผมในตำนานนะครับผมก็คือ ไอดีหลักผมนั่นมันไปตำนานแล้วทุกคนเนาะอ่ะส่วนใครที่อยากจะเข้ากิลด์นะครับผมก็ แฟตศูนย์ศูนย์นะครับผมเอ่อกิลด์ช่องผมเองนะครับผมเออใครสนใจเนี่ยก็ทักมาที่เพจทีนะครับได้เลยนะครับผมก่อนที่เราชมต่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนละกันนะครับ ทีนะครับ X Root Shop บริการเติมเกม LINE Rangers ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วแล้วไม่ต้องกลัวเขาจะโกงเพราะว่าเขาได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจไปจัดกันได้ที่ Root Shop นะครับผม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับการเก็บขนนกเนี่ยผมทุกคนคือถ้าใครแบบขยันเล่นๆเลยนะขยันเล่นแบบมากๆแบบผมเนี่ยก็คือมันสามารถรับขนนกได้แบบเกือบจะทุกที่เลยนะทุกคนนะเออจากที่เราแบบมองมองเงี้ยอ่าทุกคนคิดว่าตรงไหน ซึ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็จัดนะครับผมนี่เลยกระดานหมุนนะผมยี่สิบขนนกตรงนี้เราก็เอาเหมือนกันนะครับแล้วก็รางวัลเนี่ยเห็นไหมทุกคนตรงนี้ไหมยี่สิบเนี่ยขนนกหนึ่งร้อยเก็บหมดนะครับเนี่ยเก็บให้หมดนะทุกคนนะอย่าให้เหลือแล้วมันชอบ drop ขนนกด้วยนะครับผมเออเกมไม่ชอบไม่ค่อยออกกบ แปดดาวอันใต้เรานะครับผมไม่ออกตัวให้เราเออ อ่ะ ก็อยากสุ่มนะแต่ไม่เอาดีกว่าแร่มันเยอะมากๆนะครับผมทุกคนสิ่งแรกเลยคือแร่มันเยอะ เออผมไม่ไหวจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะบ่าวช้างนะครับแร่มันค่อนข้างเยอะมากๆนะและตัวมันเนี่ย ถ้าถามว่าผมมีกบพอไหมเนี่ยผมปั้นบอสมืดผมก็ยังเคืองๆอยู่นะที่แบบโอ้โหจะต้องปั้นบ่าวช้างต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าต้องใช้เวลาเยอะอยู่เดี๋ยวรอมันมาอีกรอบแล้วกันนะผมค่อยจัดมันนะสำหรับเจ้าบ่าวช้างนะครับในดีลองของเราคือเราเนี่ยต้องวางแผนดีๆนะผมในการเล่นนะเออ ก็ผมวางแผนว่าผมจะไม่เปิดนะเดี๋ยวเปิดโคลาโบทีเดียวเลยนะผมเล่นกันยาวๆโคลาโบนะครับก็ อยากได้คู่เทพเลยนะตอนนี้เนี่ยบอสมืดบวกหนึ่งแล้วนะครับก็ เอออยาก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 วัดอยู่อยากได้บอสมืดแบบเก้าดาว max อยู่ตอนนี้ดองกบไปอยู่กบเก้าดาวสองตัวนะก็เล่นพวกแชมเปญพวกไอตัวพวกเห็ดพวกนี้ชะงักสิบวินะทุกคนนะถือว่าโคตรเฟี้ยวนะแล้วก็เจสสิก้าบัสเต็ดนะครับผมแห่งความตายนะเออมา เดี๋ยวเรามาลองเล่น พี พี กันหน่อยละกันโอ้ตกเลยว่ะเออมา ทีมแรกโอ้โห ทีมนี้มันชิงแร่กับแร่พันนี่หว่าลุยเลยละกันนะครับผมทุกคนมาโบะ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 ไปครับผม คือผมได้เปลี่ยนเอ่ออัปเกรดธาตุเนี่ยไปให้กับเอ่อ power แล้วนะครับมองว่าชิโอมันมันมันไม่ค่อย ถ้าถามมันเฟี้ยวมันมันมันเฟี้ยวนะทุกคนนะแต่ว่าผมรู้สึกมันมันออก skill แบบกว่ามันจะออก skill อ่ะมันโดนยิงแล้วอ่ะเออแต่ power เนี่ยคือมันปุ๊บมันมันมันเอ้ย คือ power เนี่ยมันปุ๊บแล้วมันซัดเลยไงอืม อุ้ยแต่เหมือนจะสู้ไม่ได้ว่ะทีมนี้นะครับโอ้กินโทคิเขากินพื้นที่เยอะมากเลยอ่ะคือมันตก meta วันไหนว่ากินโทคิแม่งโหดจัดเลยนะครับผมทุกคนคือมันกินพื้นที่ได้ไวมากเลยอ่ะ โอ้โหน่ะ คือ meta แบบยัดหน้าป้อมอ่ะโอ้โหต้องให้คุณกินเขาจริงๆนะยิ่งมีกินบวกกับแบบยมทูตอย่างเงี้ยหรือบาวช้างอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่อยากคิดเลยนะว่ามันจะเทพขนาดไหนนะครับผมทุกคน ก็ไอดีหลักเนี่ยผมมีนะไอดีหลักนะครับ ส่วนเขาวงกตเนี่ยผมเนี่ยเล่นเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอรับอีกร้อยรูบี้ตอนจบซีซั่นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันที่นี่ไอรถไฟนะครับผมโอ้โหอีกร้อยก็คือรับอีกร้อยร้อยก็โอ้โหดองรูบี้ไป ไปธันวาคมอ่ะเพื่อน โอ้อย่างน้อยผมว่าได้ สามพัน บี้น่าต้องเห็นอยู่นะสำหรับ ไอ ดี รองของผมนะครับ ก็ ไอ ดี หลักเนี่ยได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับก็ดองไป เจ็ดพัน เลยดีหลักนะครับ ไอ ดี รองเนี่ย ดองไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมกบสิบสองตัวรอโคลาโบเลยล้วนๆนะครับ เออโคลาโบมาเนี่ยน่าจะได้ปั้นอยู่นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามเพจช่องทีนะครับนะผมฝากด้วยละกันนะครับผมเพจดีเพจแท้ช่องทีนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง description ไว้ในใต้คอมเมนต์ละกันนะครับผมทุกคนก็ ผมบอกเลยนะว่า การที่ผมเล่น ไอ ดี นี้มาเนี่ยประมาณเอาสามเดือนนะครับผมผมมองว่าจุดเปลี่ยนมันค่อนข้างเยอะนะครับก็จากตอนแรกที่เราไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีโคตร meta โหหลายโคตรเลยนะทั้งบาวล็อกบอสมืดพาวเวอร์ชิองนะรวมไปถึงเดนจิด้วยก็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 มีเล่นอยู่นะสำหรับตำนานนะครับแต่บาวล็อกเนี่ยผมปั้นเก้าดาวเพราะว่าผมชอบนะแล้วมันก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลยด้วยนะครับผมแล้วต่อไปเนี่ยผมน่าจะต้องปั้นบอสมืดนะครับผมพอบอสมืด max เนี่ยทำเป็นร่างเก้าดาวแล้วจัด max เลยนะครับสำหรับบอสนะครับผมแบบผมแบบไอดีหลักผมเลยนะก็ไอดีหลักนะขึ้น L แล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็ไฟค่อนข้างเยอะนะไอดีหลักนะครับผมจะต้องไปหา damage ธาตุน้ำหน่อยแหละนะครับเออเดือนหน้าเดือนหน้านะครับผมทุกคนอ่ะคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมฝันดีครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ